ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็กลับมาพบกับเจข้ามสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะวันนี้เจข้ามสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับป้าแตเนาะค่ะป้าแตเพิ่นไปนอนโรงพยาบาลเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็ฝันเนาะค่ะฝันเห็นผีได้หลายคนเนาะค่ะมาบอกเลขเพิ่นเนาะค่ะ ความฝันของป้าแตสิเป็นจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของป้าแตพร้อมๆกันค่ะไปค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะป้าแตค่ะ
สวัสดีจ้า
ค่
สวัสดีค่
สวัสดีจ้า
ะ สวัส
ะ
สวัสดีค่ะป้า
ดีค่ะ
สวัสดีจ้า
แตสวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็เดินทางมา ถามไถ่ป้าแตนี่แหละค่ะท่านผู้ชมเพิ่นบ่สบายเนาะค่ะเนาะเพิ่นไปนอนโรงพยาบาลมาค่ะท่านผู้ชม ก็เลยได้ถามไถ่นี่ล่ะค่ะ ป้าแตเพิ่นว่าเพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมไปนอนโรงพยาบาลมาฝันค่ะฝันเห็น ผีหลอกบ่คะป้าแต ก็สิว่า
ก็คิดว่าผีหลอกนั่นแหล้ว มันคุยกันจ้อแจ๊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 อยู่อีหยังมันก็คุยกันเนาะจักมันเว้าหยังนั่นน่ะ
ค่ะ
ค่ะฝันจั่งใดเว้าให้ท่านผู้ชมเราฟังหน่อยค่ะป้าแต
ว่าจัก ว่าจักผู้น้อยผู้ใหญ่เสียงน้อยเสียงใหญ่เนาะ
มันคุยกัน
เออมันคุยกัน มันก็คุยกันเพราะมันนั่นล่ะบัดนี้ทางนี้ก็เลย
อืม
มื่นตาขึ้นเนาะ
อืม
มันก็พากัน ออกไปมิด
อืมป้าแตนี่นอนอยู่โรงพยาบาลบ่
นอนอยู่โรงพยาบาล
อ๋อก็เลยฝันเห็นผี
เออบัดนี้
ค่ะ
หลับตาลงไปอีก มันก็มาซอกมึงอีก มาซอกมึงอยู่ใต้ตีนเฮาน่ะ
ค่ะ
มาซอกมึงอยู่ใต้ตีนเฮายืนสลอน อยู่เนาะ
ยืนอยู่หลายคนบ่ค่ะ
หลายคนตัวนี้
โอ้
ยืนอยู่หลายคนอยู่
หัวเป็นสองๆ ค่ะ
บาดนี้คือจักมันสิมาล้างแผลล้างหยังให้เฮานั่นนะ
โอ้ โอ้โอ้ค่ะค่ะ
ทางเจ้าของก็เลยว่าโอ้มันไผล่ะมันสิมาล้างแผลให้กูนี่คือจัง คันว่าพยาบาลคือจังบ่แม่นเป็นจั่งซี้นะ ก็เลยมื่นตาเบิ่งมันเนาะ
ค่ะ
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 มื่นตาเบิ่งมันบาดเทื่อนี้มันก็พากันออกไปอีก
ค่ะ
มันก็หลับลงไปอีก หลับก็คือบ่หลับเนาะบาดเทื่อนี้
ค่ะ
อยู่จั่งซั้นนะ
ค่ะ
อืมค่ะ
ผู้หญิงหรือผู้ชายคะป้าแต
มันก็มาอีกว่าจักผู้หญิงผู้ชาย
หลาย
หลาย
หลาย มันมาอีก
ค่ะ
ค่ะ
ฮ้วย เจ้าของก็เลยว่า มันสมาคือมาหลายแท้กูละสิบ่ได้นอนหรอกมันแม่นผู้ใดเราว่า
อืม
มันก็มาคุยกันอีก
เป็นผู้น้อยผู้ใหญ่ร่วมกันได้บ่ค่ะ
ว่าจักผู้น้อยผู้ใหญ่หัวบ่ดองปองแปงผู้สูงๆต่ำๆมีเบิด
โอ้ ค่ะ
ก็เลยหลับตาลงไปอีกมันมาอีก มื่นตาขึ้นเนาะ
ค่ะ
บ่เห็นฮ้วย กูฝันเห็นผีตัวนี้
อืม
ผีอยู่โรงพยาบาลคักๆนี่คิดว่าเนาะ
คิดในใจบ่ค่ะ
คิดในใจย้านซะแล้วบาดเทื่อนี้
ค่ะ
ค่ะ
คือสิตื่นๆอยู่ตัวล่ะ
ค่ะ
บาดเทื่อนี้ผู้นอนอยู่ทางข้างหมู่นั้นหมู่นั้นหมู่นี้เนาะ
ค่ะ
นอนโกนี่ก็กูกากกูกากอยู่บาดเทื่อนี้
แต่ว่าป้าแตนี่นอนบ่หลับ
บ่หลับเลย
หลับลงไปก็ค้ำไข่
ว่าหลับก็คือบ่หลับก็อยากหลับไปอีกอยู่มันเมื่อยนะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
มันก็มาอีกอาจจะมันซุ่มเก่าหรือซุ่มใหม่เนาะบ่ฮู้นำมัน
ค่ะ
ค่ะ
มาคุยกันอีก คุยกันเรื่องนั่นเรื่องนี้เรื่องหยังละของมันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
คือพวกเฮาคุยกันนี่ล่ะ
โซเลกันบ่
ค่ะ
โซเลกันแล้วเว้ยมันก็ดี
เสียงขึ้นเสียงลง
ค่ะ
เสียงหน่อยเสียงใหญ่เสียงขึ้นเสียงลงเสียงอันนี้เนาะ
อ๋อ ค่ะ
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 มันก็เลยเจ้าของก็เลยว่าบาดนี้ ห่วย มันสิเป็นจังไดมันก็เป็นแน่นะมันสิไปไสก็ไปแน่นะก็เลยบอกมันจังซี่เนาะ
ไล่เลยบ่ค่ะบัด
ค่ะ
ไล่เลยแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ ก็มืนตาขึ้นอีก มันก็ไปอยู่ หลับตาลงมันมาอีก
อ๋อ
แฮงหลายกว่าเก่า
มื่นตาขึ้นบ่เห็น
ค่ะ
บ่เห็นจะฮู้ว่าฝันเห็นผีซุมนี่คัก
อืม
บัดนี้ก็เลยมันเว้ากันเนาะ มันคุยกันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
มันว่าจั่งใดมันว่า มาล้างแผลให้เลามันว่า
โอ้มาคุยกัน
เออมาล้างแผลให้เลามันว่า
ค่ะ
เฮ้ย มึงผีหลอกกูบ่มึงบายกูเด้อว่านะ
ค่ะ
ค่ะ
จั่งใดมึงก็เป็นผีคักๆแล้วนี่ว่า
ค่ะ
มันสิมาล้างแผลให้มันว่า
ค่ะ
อืม
มันเว้า
ค่ะ
มันถามมาล้างแผลเลย
เออมันสิมาล้างแผลให้มันว่า
อ๋อ ค่ะ
สิมา
ก็เลยว่าอย่าล้างบ่สิบ่
บัดนี้ทางนี้ก็เลยว่าโอ๊ยบ่ให้ล้างดอกมันบ่แม่นหมอเลยนี่
อืม
มันเฮาว่าบ่แม่นหมอมันก็ว่ามันเป็นหมอคือกัน
เถียงคืน
อ๋อเถียงกัน
เถียงแล้ว แต่มันบ่เอาหน้ามาสู้เฮาเลย
อืม
บ่เห็นหน้าบ่
บ่เห็น ลางคนก็
ได้ยินแต่เสียง
ได้ยินแต่เสียงได้ยินตั้งแต่มันว่าล้างแล้วมันว่าเป็นหมอคือกันเด้นี่มันว่า
อ๋อ อ๋อผีมาขอล้างแผลให้ป้าแต
เออมันสิเอามือมาหยิบเฮาก็บ่หยิบสิหยิบถูกก็บ่หยิบมันอยากล้างให้เฮานะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
เป็น คล้ายๆว่าสิเป็นผีหมอผีพยาบาลจั่งซี้บ่คุณแม่
อาจสิแม่น
อืม
ค่ะ
อืม
อาจสิแม่น
ค่ะ
จั่งว่าเจ้าของว่าหัวโรงพยาบาลก็มีผีอยู่บ่นี่จังว่า
อืม
ค่ะ
โอ้
จังว่าเพิ่นว่าอัน เพิ่นโสกันสิมาปัวแม่นบ่
เออสิมาละ
แต่ว่าได้ยินแล้วในใจนั่นว่าอย่ามาล้างจังซี่บ่
เออบอกมันล่ะอย่ามาล้างแผลกูอย่ามาบายกูเด้ว่า
มึงเป็นผีบ่ซั่นบ่ มึงเป็นผีบ่ต้องมาไหว้กูได้
ว่ามันเป็นผี เออว่ามันเป็นผีนั่นล่ะ
ป้าก็ว่า
ในใจนั่นฮู้แล้วว่าเป็นผีก็เลยบ่อยากให้
อ๋อ
ฮู้
ล้าง ก็บ่อยากให้
ค่ะ
ค่ะ
บายเนาะ
เออบัดนี้มันก็ว่าบ่ได้เป็นผีเด้มันว่า
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เป็นหมอมันว่า
เป็นหมอ
เออเป็นหมอมันหั้นบ่ได้ใส่ชุดหมอนั่นนะใส่ชุดคือจั่งซี้ล่ะจั่งซี้
อ๋อ ธรรมดา
ค่ะ
ใส่ชุดธรรมดาแต่ว่าหน้าตามันก็ผู้เห็นผู้บ่นั่นนะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ผู้เห็นผู้
บ่ได้เป็นผีเดะเป็นหมอ
เป็นหมอมันว่า
อืม
สิมาล้างแผลให้มันว่า
อืม
ค่ะ
อืม
ทางนี้ก็บอกมันเลยว่าอย่ามาล้างกูเด้ว่า
อืม
กูบ่ให้มึงล้างเด้ว่าบอกมันนะ
ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
หลับตาลงไปอีกฝันอีก ไปมาซุ่มใหม่อีก
อืม
คุยกันอีก
โสกันอีก
ค่ะ
โซเลกันอีกซุมมันนั่นล่ะ
ค่ะ
อืม
มันบ่แม่นมาหมู่น้อยหมู่เล็กเลยมาหมู่เก้าหมู่10คนพู้นเดะ
โสกันว่าจั่งใด
ค่ะ
จนอยากไล่แม่นบ่
อีกคะป้าแต
จนอยากไล่แล้วทางนี้ ก็เลยบอกมันว่า เออคันว่าสิโตนยายว่ายายทุกข์ยายยาก ลำบากลำบนเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยขอโชคขอลาภซะยายนั่นสิให้หมออยู่นี่ล้างดอกว่าจั่งซี้นะ
อืม
บ่
ค่ะ
ต้องมาห่วงยายดอกบอกมันนั่นนะ
ค่ะ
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 ไปคนที่คนทางยายบอกมันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
รู้แล้วว่ามันบ่แม่นคนนั่นนะ
ค่ะ ค่ะก็เลยเว้าดีนำบัดนี้
ค่ะ
เออบ่ได้อดเว้าดีนำมันย้านอยู่ทางย้าน
ค่ะ
มันก็เลยบอกว่า มันก็คิดเนาะมันก็ฟังมันเว้ากันนะ
อืม
มันก็ว่าจั่งใด90มันว่า
เพิ่นบอกว่า90
เออ90เออคันว่าจั่งซั้นก็
อืม
ไปอยู่คนที่คนทางเด้อบอกมันนะ
ค่ะ
ค่ะ
อย่ามาวนมาเวียน
ค่ะ
ยายสินอนยายแฮ่งหนาวบอกมันนะ
อืมค่ะ
บอกมันจั่งใดก็ ยายสิส่วงสิเซาอยู่ดอกหมอเพิ่นเบิ่งเอาอยู่บอกมันนะ
ค่ะ
รู้แล้วว่ามันบ่แม่นคนค่ะ
ค่ะไล่เถยแห่งมาเนาะ
ค่ะ
ไล่ไปเท่าใดแฮ่งมาหลายคน
บ้านนี้เลยเอาคิดหาความดีสู่
หลับตาลงก็แนมเห็น
หาความดีสู่มัน
ค่ะ
ก็เลย
ค่ะ
ได้เว้าดีนำจังซี่บ่ค่ะ
บอกมัน เว้าอดเว้าดีนำมัน
ค่ะ
มันก็บอกว่ามันเว้ากันเนาะ
ค่ะ
เอาบอกเลาไปมันว่าจั่งซี้นะ
อืมค่ะ
ค่ะ
เอา90เนาะมันว่า
ค่ะ
ค่ะ
ทางนี้ก็เลยบอกมันว่าให้แน่นอนเด้อแฮ่งทุกข์แฮ่งยากเงินก็บ่มีอีหลีใดได้บอกมันนะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
มาแต่ตนแต่โตหลายนี่มานอนโรงบาลก็ดีว่าบอกมันนะ
ค่ะ
ค่ะ
บ่แม่นว่าสิมามีเงินมีทองคือบ้านเพิ่นว่า
ค่ะ
วันนี้อายุป้าแตนี่จักปีแล้วคะ
66ปี มันก็บอกอีหลีอยู่มันก็ว่า
66 ปี
66ย่าง67เนาะค่ะเนาะ
จ้ะ67ปีใหม่นี่ล่ะมันก็บอกอีหลีอยู่มันว่า
ค่ะ
เอา90มันว่า
90
เออ90มันว่า
โตเดียวเลยแม่นบ่
อืม
โตเดียวคุ้มเดียวแข็งๆเนาะ
มันก็บอกตัวเดียวเลย
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
คมเดียว
ค่ะ
คะป้าแตบอกนี่
จักเป็นผู้หญิงผู้ชายจักเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
เป็นเสียงผู้หญิงหรือผู้ชาย
แต่เพิ่นมีเสียงออกมาบ่ค่ะ
มันบอก หากเป็นเสียงออกมา
ค่ะ
มันบ่ให้เห็นหน้ามันจักคนเลย
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามันบ่ให้เห็นหน้ามัน มันก็ว่ามันเป็นหมอนั่นล่ะก็เลย
อืม
ค่ะ
ถามซักไซ้มันว่าคันถ้าที่โตนลูกหลานก็ขอโชคขอลาภเด้อ อย่าสุมาวนมาเวียนให้ยายได้นอนบอกมันน่ะนะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แฮ่งหนาวแฮ่งเย็น ให้ยายได้นอนดีมันก็บอกอีหลีอยู่
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
บอกแล้วมันก็ออกไปเลยลุ่มลำลุ่มลำลุ่มลำ
หนีไปเบิดทุกคน
ออก มันบ่ออกพักตูทั้งเฮาเลยมันออกทั้งพุ่น
โอ้ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็เลยสะดุ้งขึ้นเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วหันมาบัดนี้ พอเห็นบ่หยังเลย
รับตาลงก็บ่เห็น
บ่เห็น
ค่ะ
อืมค่ะ
บ่เห็น
ค่ะ
หลับตาลงก็บ่เห็นมัน
นอนหลับสอดเช้าเลยบ่บัดนี้
สอดเช้าฮอดจนฮอดมื้อมา
อื
มันบ่มาวนเลย
ม
ค่ะค่ะ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม คุณ ป้าแตเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะไปนอนโรงบาล
ค่ะ
แล้วผีหมอมาบอกเลขค่ะ ตัวเดียวเน้นๆเลยจังใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคๆหมานๆกับคุณป้าเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณป้าหลายๆเนาะค่ะเนาะที่แบ่งปันตัวเลขและก็แนวทางให้ท่านผู้ชมทางบ้านค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณ
ค่
ะ
ค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขของปาแตเนาะค่ะ
ะขอบคุณค่ะ
ปาแตนี่เพิ่นฝันเห็นผีอยู่โรงพยาบาลเนาะค่ะท่านผู้ชมผีเพิ่นไป หาหมอเนาะค่ะเพิ่นเห็นผีเนาะค่ะ เห็นพี่เนาะผู้น้อยผู้ใหญ่เนาะค่ะผีโรงพยาบาลค่ะเขาว่าเขาสิมาล้างแผลให้เพิ่นว่าผีพยาบาลเนาะค่ะท่านผู้ชม ป้าแตนี่ก็บ่ให้ล้างเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็เลยบอกเลขป้าแตค่ะกะตัวเลขของเพิ่นกะ9066อายุของป้าแตย่างเขา67เนาะค่ะอายุของป้าแตเนาะค่ะเนาะ30 ธันวาคม 2566ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปทุกคลิปทุกตัวเลขเด็ดๆดังๆแนวทางดีๆเนาะค่ะ ก็ให้สุขๆมั่นๆไปกับปีใหม่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ กะคลิปนี้เจข้ามสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ